พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม แยกให้ออกระหว่าง เหตุผล สัจจะ และธรรมะ เหล่าธรรมชน สามสิ่งซึ่งมักจะพันกันจนแยกได้ยาก แต่ผู้มีปัญญาญาณย่อมเห็น และผู้ประสงค์จะบรรลุต้องแยกให้ได้ คือ เหตุผล สัจจะ และธรรมะ สัจจะคือความเป็นจริงแห่งสิ่งทั้งปวง เป็นกฎแห่งปรากฏการณ์ในธรรมชาติทั้งหลาย เหตุผล คือกระบวนการเกิดขึ้น เติบโต ดำรงอยู่ เสื่อม และสลายไป ซึ่งเป็นโครงข่ายเหตุปัจจัยที่ทำให้สิ่งต่างๆเป็นเช่นนั้นเอง ความเข้าใจใดของมนุษย์ที่สอดคล้องกับปรากฏการณ์นี้ เรียกว่ามีเหตุผล เหตุผลของมนุษย์จำนวนหนึ่ง สอดคล้องกับสัจจะ แต่เหตุผลของมนุษย์จำนวนมากไม่เป็นสัจจะ เป็นเพียงเหตุผลตามปรารถนาและความใคร่คิดของมนุษย์เอง เพราะมนุษย์มีความสามารถในการคิดเข้าข้างตนเองเสมอ คนจะสถาปนาชนชั้นมาเอาเปรียบผู้อื่นก็มีเหตุผล โจรก็มีเหตุผลที่จะเป็นโจร ผู้ปกครองก็มีเหตุผลที่จะปกครอง ผู้ไม่ยอมให้ปกครองก็มีเหตุผลที่จะไม่ให้ปกครอง มนุษย์ทุกคนมีเหตุผลเสมอ กิเลสทุกตัวก็มีเหตุผล ปัญญาก็มีเหตุผล กรรมก็มีเหตุผล ดังนั้น เหตุผลของมนุษย์หาใช่สัจจะเสมอไปไม่ สิ่งที่เคยคิดว่าใช่แน่เพราะเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้ อาจไม่ใช่โดยสิ้นเชิงก็ได้ เพราะสัจจะไม่ใช่เหตุผล และเป็นอิสระจากเหตุผลของมนุษย์ เฉพาะเหตุผลที่ตรงกับโครงสร้างธรรมชาติเท่านั้น ที่เป็นสัจจะ ธรรมะ คือสภาวะบริสุทธิ์ และสิ่งซึ่งนำสู่ความบริสุทธิ์ เหตุผลไม่ใช่ธรรมะ สัจจะจำนวนมาก ก็หาใช่ธรรมะไม่ ดังเช่น กรรมเป็นสัจจะและเป็นเหตุผล แต่หากจองล้างจองผลาญเอาคืนตามกฎและตามสิทธิ์แห่งกรรม ก็ไม่ใช่ธรรมะ คือไม่นำไปสู่การหลุดพ้น ไม่ทำให้บริสุทธิ์ ล้างกรรมได้ตามเวรของตนในฐานะลูกกรรมจึงจะเบาบางและมองเห็นธรรมะ ปล่อยวางได้แม้เป็นสิทธิ์ของตน ในฐานะเจ้ากรรม จึงหลุดพ้น ด้วยเหตุนี้พระอรหันต์จึงบอกว่า จงอยู่นอกเหตุเหนือผล ดังนั้น เหล่าธรรมชน จงแยกให้ออกระหว่าง เหตุผล สัจจะ และธรรมะ อย่าปะปนกัน สิ่งที่มีเหตุผลดี ใช่ว่าจะเป็นจริงและต้องเชื่อเสมอไป สิ่งที่เป็นสัจจะจริง ใช่ว่าจะเป็นธรรมะพาบริสุทธิ์หลุดพ้นได้เสมอไป ต้องแหวกเหตุผลหาสัจจะ และแหวกสัจจะ หาธรรมะให้เจอ และในที่สุด ก็ต้องแหวกแม้แต่ธรรมะ เพื่อเข้าสู่ความบริสุทธิ์ให้ได้ สามสิ่งนี้จะพอกซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆ